เพื่อนเขาตาย
มาจับเมืองไหนเป็นเมืองขา น้องจีหลบเลยตำรวจนั่นน่ะตำรวจนั่นน่ะ
เออหลบเดี๋ยวมันจับนะตำรวจนะ ออกมา เออให้มีโชคมีลาภเด้อ คุณแมว ให้คนมาน้ำกับมีลาภน้ำโศกน้ำ
ตายยัง
ยังตายแล้วมันจะอันนี้ เหมือนอันมันเป็นลูกเสือนี่เลย เห็นเราก็ มองอยู่แม่ก็ดูแต่เช้าเนี่ย
คล้ายปากเสือ
มันคล้ายปากเสือนี่อันนี้มันนี่ เหมือนไอ้
อืม
หนวดเสือนี่
อืมใช่มันทรงหน้ามันออกเหมือนเสือ
แล้วมัน ตายแล้ว เหลือสองตายหนึ่ง
ใช่พวกเชี่ยว
ลืมตาเลย มันคลอด เมื่อวานคลอดเมื่อวานนี้วันที่เท่าไหร่ แมวตัวนี้มันแม่นี่มันใหายโรคมาเทือนึงแล้วก็เก็บไว้ ที่นี่มาออกท้องที่หา ลูกชายผัดมันมาเจอลูกชายไป เอิ้นไปหามานี่เหมียวไปหาแมวให้ซิว่าลูกชายหอนเบาไทย ไปหาแมวให้ซิว่าสั่นมันก็เดินไปมันก็ไปเจออยู่ในตู้ ก็มัน ตัวแม่มันก็เขี่ยออกมามัน ไม่กบ แล้วทีนี้ลูกชายก็เก็บมาให้ว่าแม่มาดูแมวซิว่ามันมีกี่ขา มันบอกว่ามี8ขา ทีนี้ก็เอามาให้แม่ดูมันเคยให้รกแม่ด้วยนี่ แม่ก็เก็บรกมันไว้อยู่ทีนี้เอาไว้ว่าให้มันเราจะไปดองไว้หรือทำไงไว้ให้คนดู คนดูแล้วมันมีโชคแมวตัวนี้มันให้โชคทั้งได้รก ทั้งมันมีออกมาแปลกๆว่าจะเก็บมันไว้ให้คนดู ว่าให้เขามาดูปีใหม่แล้วเสื้อเพิ่นให้โชคจังสินะ ก็เลยเอิ้นไอ้นั่นเขามาเบิง เขาก็ถ่ายรูปไป ก็ให้คนมาเบิงก็ สิเก็บไว้เบิงสิเฮ็ดวิธีได้จังสิเก็บเพิ่นได้ไว้ได้จังสินะ ท้องที่ห้าที่ออกมาเป็นอย่างนี้ ก็จะเห็นมันแปลกๆก็เลยเก็บไว้แปลกๆนี่คือไม่เคยเห็นสักทีนี่เกิดมาไม่เคยเห็นเลย
เมื่อวานนี้ยังดูเหมือนแบบ
เมื่อวานนี้มันเหี่ยวเหมือนมันเนี่ยมัน
เหมือน
เหมือนมันหายใจหรือเรา มันหลอนเราก็ไม่รู้นะว่า ไอ้แมวเนี่ย มันเป็นอันนี้ไม่เคยเห็นเกิดมาเพิ่งเห็นนะเนี่ย เห็นแต่ทางอื่นเขามาว่าหมูมี สี่ขาสองขา มัน
มันเหมือนเสือเนาะ
แยกออกมา มันเหมือนเสือมองไปมองมาเหมือนเสือตรงเขามันนี่เนี่ยเหมือนเสือจริงๆอ่ะนี่เบน ถ้ามันเดิน แม่ก็มาจับดูเมื่อคืนนี้ไอ้จุนมันก็ไม่แม่มาดูสิมันแปลกๆไม่เคยเห็นสักทีอ่ะ
นะ มาดูหน่อย
นี่ดูแม่
จากแม่ไปหา ว่าแม่มาดูสิมันออก3 ตัวท้องมันใหญ่ใหญ่ทำไมมี3 ตัว
ตอนอยู่บ้านเอื้อเนี่ยผมไปเก็บมันมาเลี้ยงไงครับเห็นมันมีอยู่3ตัวแต่พอดีมันหายไป2ตัวตอนนี้เหลือตัวเดียวผมสงสารผมเลยเอากลับมาไว้ที่บ้าน ไว้ตัวหนึ่งมันก็หลายปีแล้วครับตอนนี้อยู่กับที่บ้านเนี่ยหลายปีมากเลย มามันมาคลอดลูกก็ได้มาอีกคอกกับแม่มันที่มันคลอดมาเนี่ย
คลอดมา5 คอกนี่แหละ
5คอกนี้ออกมาเป็น8ขานี่ก็งงอยู่เหมือนกันครับ แล้วก็แถมไม่มีชีวิตด้วย
อืม คิดว่าจะเก็บไว้ใช่ไหม
ใช่ครับผมเป็นคนรักสัตว์อยู่แล้วครับแบบ เก็บมันมาเลี้ยงแต่เหมือนกับ คนเอามาทิ้งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมเก็บมา ไม่คิดว่ามันวันหนึ่งมันจะออกลูกมาอย่างนี้
ที่ผ่านมาได้โชคไหม
ก็มีบ้างบางครั้งครับเรื่อยๆของผม
ขาหกขา
แต่จะเพิ่ง1 2 ขาแล้วนะนี่อีกขาหนึ่งมันออกมาเป็น4นี่มันเป็นติ่งอย่างนี้ออกมา2 ติ่ง ขาเนี่ยเป็น4แล้วนะ อันนี้เป็น5เป็น 6นี่เป็น7ขาข้างนี้มันอยู่ตูด
เจ็ด นู่นแปดขา
8ขาข้างนี้มันอยู่ตรงตูดมันอ่ะมีอีก2ขา มีอีกขาหนึ่งแล้วก็เป็น2นี่ขานี่เป็น 2รวมแล้วเป็น8ขา
รวมแล้วเป็นแปดขา